หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่ เซเว่น อีเลฟเว่น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟผู้ผลิตพลังงานชั้นนำของไทย สร้างพลังงานสร้างความเป็นไปได้ ฉีดชน สาม เวลา ออร่ามาเต็ม เอเซนน้ำแร่บริสุทธิ์ผสมทองคำแท้ ยี่สิบสี่ เค มีจำหน่ายแล้วที่ King Power และร้านจำหน่ายสินค้าชั้นนำ หรือติดต่อทาง ไลน์ แอด ชนเฟสมิส กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคิดเปลี่ยนโลก เมื่อสักครู่เราได้ทราบถึงจุดเริ่มต้นในการเป็นยูทูบเบอร์ของน้องบรีแอนน่ากันไปแล้ว ตอนนี้มาถึงเซอร์ไพรส์ที่เราเกริ่นไปในช่วงที่หนึ่งกัน นั่นก็คือน้องบรีแอนน่าจะพาพวกเราไปทัวร์ห้องนอนของเธอกันครับ พร้อมไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำคลิปรีวิวของเล่นของน้องกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ตอนนี้นะคะหนูก็จะมาพาผู้ชมรายการนะคะ มาดูห้องหนูค่ะ หนูจะพาทัวร์ห้องหนูค่ะ ข้างหลังหนูนะคะก็จะเป็นเตียงสองชั้นของหนูนะคะ แล้วก็หนูจะมีตุ๊กตาหลายตัวเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นของเล่นอันนี้จะเป็นหมาจิ้งจอกน่ารักน่ารักนะคะ ของเล่นในตู้นี้นะคะ เขาส่งมาให้หนูรีวิวค่ะ หนูชอบชิ้นนี้มากที่สุดค่ะ เป็น แอล โอ แอล ค่ะ หนูชอบเพราะว่าเขานะคะมีกากเพชรแล้วก็เขาน่ารักค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องทำ bath bomb ค่ะ แล้วก็จะมี แอล แอล อีกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น My Little Pony แล้วก็จะมี Finger Ring ข้างล่างตรงนี้ค่ะ หนูชอบ My Little Pony มากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวโปรดของหนูค่ะ มาจากอเมริกานี่เก่ามากเลยค่ะ แต่ว่าหนูยังเก็บเอาไว้ ต่อไปนะคะ หนูก็จะมาพาเพื่อนๆ มาดูห้องสตูดิโอของหนูนะคะ ที่หนูมารีวิวของเล่นค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคุณแม่กับคุณพ่อของหนูนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Golden Play Button ของเรานะคะ อันนี้บอกว่า presented to Brianna's Secret Club T H for passing one million subscribers.
ไหนๆก็ได้เข้ามาแล้ว ขอแอบชมเบื้องหลังการทำงานหน่อยละกันนะครับ
และนี่นะคะก็คือห้องสตูดิโอของช่องเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวของเล่นนะคะ เป็นเบื้องหลังนะคะ การทำงานของพวกเราค่ะ หน้าที่ของแม่ก็คืออถ่ายค่ะ เป็นตากล้องค่ะ แล้วก็พูดด้วยว่าเออวันนี้เราจะรีวิวอะไร เหมือนเราไกด์ค่ะ ไกด์ให้ให้เขาทราบอะค่ะว่าวันนี้เรารีวิวอะไรเราต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ พอดูแล้วว่าไฟโอเคละเราก็ เริ่มรีวิวกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วครับ ใครที่อยากรับชมวิดีโอเต็มๆ ก็ไปติดตามดูได้ในช่อง Brianna Secret Club ของน้องเลยนะครับ
มา จุ มา แบ อันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อตรง ดี ไอ วาย ค่ะ ตรงที่เราทำกล่องกระดาษค่ะ นี่นะคะเราก็มีปราสาทเจ้าหญิงของคัพเค้กนะคะ เจ้าหญิงคัพเค้ก Princess Princess เจ้าหญิงคัพเค้ก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวัว Minecraft นะคะ อันนี้ทำจาก daddy เองเลยค่ะ
So my wife wanted uh, to milk a cow, and I thought I'd make it a Minecraft cow. <laughs> And it's just uh, the medical glove uh, with water or milk in it, and then you, you poke a hole here, and then you squeeze.
และอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินที่ daddy ทำเองเลยนะคะ แล้วก็หนูกับสกายเลอร์ก็ตกแต่งเองเลยค่ะ อู้
<laughs> Thank you.
ในช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับสาวน้อยคนนี้กันต่อครับ ว่าเมื่อช่อง YouTube ของตนเองมีคนมาติดตามเยอะถึงหลักล้านแล้วเนี่ย ตัวน้องบรีแอนน่ามีเป้าหมายอะไรต่อไปอีกบ้าง ติดตามชมต่อในช่วงหน้าครับ
ทำแบบว่าห้าคลิปแล้ว แล้วก็ต้องทำอีกหนึ่งคลิปหนึ่งก็แบบว่าเออเหนื่อยนิดนึงอะ